สวัสดีครับเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านครับก็อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับน้องจอน MotoRival เราครับก็ได้ทำรีวิวขี่แบบ First Impression ของเจ้านี่เลยครับ Harley-Davidson Sportster S ใหม่ครับซึ่งเขาใช้พื้นฐานบล็อกเครื่องยนต์เนี่ยครับ V-Twin หนึ่งสองห้าศูนย์ มาจากตัวแทนอเมริกาแต่ว่ามีการปรับจูนใหม่ให้มันพอดีพอเหมาะพอเจาะกับในสไตล์ของรถ Power Cruiser แม้ว่าครั้งนั้นจอนครับจะได้รีวิวไปแล้วแต่ว่าก็มี request มาเหมือนกันว่าเอออยากฟังเสียงท่อไอเสียนะครับของเจ้า Sportster S เนี่ยเป็นยังไงวันนี้ครับผมก็เลยได้มาลองขี่ทดสอบนิดๆหน่อยๆนะครับ ยูเทิร์นใกล้ๆแถวเนี้ยครับ Power Station พระรามเก้าครับก็ได้มาอยู่ที่นี่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาฟังเสียงกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ โอเคครับก็คลิปนี้สั้นๆเพียงเท่านี้อย่าลืมสำหรับรีวิวเนี่ยน้องจอนทำไปแล้วนะครับสามารถดูได้ที่ลิงก์ description ด้านล่างหรือปุ่มจอยด้านขวาบนส่วนสำหรับตัวผมเองเนี่ยที่ผมได้ลองขี่สั้นๆในวันนี้นะครับผมก็จะอัพ feeling ของผมขึ้นที่ช่องพล Triple P แล้วกันครับถ้าเกิดใครสนใจในส่วน feeling รีวิวของผมเองนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันครับในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนอ๋ออย่าลืมครับยังไงก็ตามถ้าเพื่อนๆนะครับมีรถคันไหนที่สนใจที่อยากให้พวกเราไปถ่ายพาไปพรีวิวหรือลองขี่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้ที่ทางด้านล่างนะครับวันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง MotoRival ของเราไว้ด้วยนอกจากนี้ครับตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival ฝากเข้าไปกดไลค์ครับแล้วก็กดติดตามแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารแบบ Real Time เลยวันนี้ผมพล MotoRival ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ